ซื้อประกันและดูเป็นภาระจังรายจ่ายก็เยอะอยู่แล้วแถมยังต้องจ่ายทุกปีอีกด้วยยังไม่ซื้อแล้วกันรอพร้อมก่อนผมเคยได้ยินลูกค้าหลายท่านนะพูดแบบนี้นะผมจะบอกกับลูกค้าว่าจริงครับทำประกันเหมือนเป็นภาระมันจะไม่เป็นภาระได้ไงครับก็ต้องจ่ายกันทุกๆปีเห็นใช่ไหมครับพี่เห็นด้วยไหมครับว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนเราก็ยอมแบกภาระเพื่อเหตุผลบางอย่าง เราถือร่มในวันที่ฝนไม่ตกแดดไม่แรงมันดูเป็นภาระเกะกะจริงใช่ไหมครับแต่เมื่อฝนตกร่มคันนั้นคันเดิมครับเดิมแล้วเป็นภาระที่พี่ๆต้องถือไปถือมากลายเป็นตัวช่วยให้พี่ๆไม่ต้องเปียกปอนอย่างนี้จริงไหมครับ รถยนต์นะครับออกจากโชว์รูมใหม่ๆทำไมถึงให้มา5ล้อครับทั้งๆที่รถก็วิ่งแค่4ล้อใช่ไหมครับสู้ถอดยางอะไหล่เนี่ยล้อที่5เนี่ยไปขายได้ทั้งเงินแถมน้ำหนักรถนะครับประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับทำไมหลายคนถึงยังติดยางอะไหล่ล่ะครับ ในวันที่รถยางแตกนะครับล้ออะไหล่ที่เราแบกหนักรถเนี่ยเปลี่ยนจากภาระเป็นตัวช่วยให้รถพี่วิ่งไปต่อได้ครับ ส่งลูกเรียน20กว่าปีดูเป็นภาระใช่ไหมครับ จ่ายเงินปีละมากมายเพื่อค่าการศึกษาครับ หากไม่ต้องให้เขาเรียนคงประหยัดเงินไปได้เยอะครับ แต่ถึงเป็นภาระทำไมพ่อแม่หลายคนยินดีที่จะจ่ายล่ะครับ ในวันที่เขาจบการศึกษาเลี้ยงดูตัวเองได้เนี่ยพ่อแม่ก็ชื่นใจใช่ไหมครับ จะเห็นว่าทุกอย่างที่เราคิดว่าเป็นภาระเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ซ่อนอยู่เสมอนะครับพี่ๆว่าจริงไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับประกันชีวิตนะครับอาจดูเป็นภาระของคุณในวันนี้นะครับแต่คุณจะไม่เป็นภาระใครในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน คนเรานะครับรู้วันเกิดไม่รู้วันตายนะครับหมอดูที่ว่าแม่นยังไม่รู้วันตายของตัวเองเลยนะครับจะเอาแน่เอานอนอะไรกับโลกใบนี้ใช่ไหมครับ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำแล้วเกิดขึ้นแน่ๆครับสิ่งที่จะทำให้ฐานะการเงินมั่นคงคนที่รักและห่วงใยไม่ต้องทุกข์นะครับผม คือการที่หัวหน้าครอบครัวนะครับโยนภาระความเสี่ยงทั้งหมดให้บริษัทประกันเป็นผู้รับผิดชอบ สุดท้ายครับผมอยากจะถามว่าหากวันนี้เกิดวิกฤตในครอบครัวของคุณนะครับเทวดามารับตัวคุณไปอยู่บนสวรรค์คุณอยากให้ลูกเมียจ่ายค่าเสียหายซึ่งอาจไม่ได้จ่ายด้วยเงินครับแต่จ่ายด้วยชีวิตที่ยากลำบาก หรือให้บริษัทประกันชีวิตจ่ายแทนครอบครัวของคุณทั้งหมดกันครับ ก็เพราะไม่มีเงินนะครับจึงควรซื้อประกันนะครับเพราะถ้าเงินเต็มบ้านประกันก็ไม่จำเป็นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับถ้าพี่ๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับส่วนพี่ๆที่วางแผนทำประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงประกันอุบัติเหตุประกันออมทรัพย์หรือวางแผนเกษียณนะครับสามารถทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับแซกได้เลยนะครับแซกทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่หน้าต่อและบ้านฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้แซกขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ